ไปผ่าตัดดึงหน้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่คนไข้รู้สึกว่าผิวชั้นบนมันยังไม่เด้ง การผ่าตัดดึงหน้าคือการกรีดลงไปที่ชั้นกล้ามเนื้อลึกชั้นกล้ามเนื้อ SMAS แล้วดึงขึ้นมา เย็บมันขึ้นมาถูกไหมครับนะวันนี้คนไข้ติดตาม TikTok หมอเขาเข้าใจแล้วครับว่าถึงแม้ไปผ่าตัดดึงหน้ามาแล้ว แต่ผิวของเราก็ยังเป็นผิวของคนอายุ 30 40 50 อยู่ เวลาที่เราอายุมากขึ้นผิวชั้นบนเราหย่อน ใครผิวใต้ตาบาง ใครใต้ตาโบใครใต้ตาลึกนะขอให้ทุกคนได้ดูตัวเลขงานวิจัยนี้แล้วไปเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนจะไปฉีดหน้าก่อนจะไปผ่าตัด ขอให้เพื่อนๆซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนครับ เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดเรียกว่า Monopolar RF หรือว่าคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว และ ArBeaute ไม่เจ็บครับ หัวยิงกระจายพลังงานเป็นรังผึ้ง เวลาที่คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบน ใต้ตาคนไข้หมอเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มคนไข้หมอเรียบเนียนขึ้นนะใครเห็นผิวคนไข้หมอเด้งมากให้คอมเมนต์มาเลยครับว่าผิวเด้งมากนะครับ สามารถกดติดตาม TikTok หมอซี แล้วถ้าหมอมีความรู้อะไรดีๆ ก็จะออกมาให้ความรู้เพื่อนๆทุกคนนะครับ